การทำงานทุกวันนี้ครับเรารวมเวลาทุกอย่างไว้ด้วยกันหมด แต่คราวนี้เราสามารถเดินเข้าไปเหมือนเราแยกโลกอีกโลกหนึ่งเราเดินเข้าไปในห้องนี้ มันจะเก็บเสียงและเงียบ ไม่สร้าง noise pollution ให้กับเพื่อนร่วมงานเราด้วย ผมว่าแค่นี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ได้มาเยอะแยะแล้วครับจากการทำงาน เพราะว่าอะไรก็ตามแต่ถ้าไม่ใช่ในสิ่งที่เราสนใจ สิ่งนั้นเป็น noise เสมอ PODKET ผมอยากให้มองว่ามันไม่ใช่แค่ตู้เก็บเสียง ผมอยากให้มองว่ามันเป็น solution หนึ่งเป็นเทคโนโลยีหนึ่งที่เกิดขึ้นมาตอบโจทย์มาแก้ไขปัญหาในการใช้ชีวิตแบบ New Normal ครับออฟฟิศที่ต้องการใช้พื้นที่จำกัดอย่างมีประสิทธิภาพที่สุดควรจะมีมันไว้ ณ วันนี้ก่อนที่โควิดจะมาออฟฟิศส่วนใหญ่ได้ถูกแปลง layout เป็น Open Plan ระบบเปิดโปร่งหมดแล้ว ณ วันหนึ่งที่โควิดเข้ามาและเราต้องการการ teleconference หรือการ Zoom conference มากขึ้นเนี่ยครับตัวเนี้ยเหมาะเหมาะอย่างยิ่งเลยครับ เราต้องมี private แต่สุดท้ายแล้วเราเองก็ต้องใช้ชีวิตร่วมกับผู้อื่น สอง สิ่งมันจะต้องถูก blend แล้วก็ถูก balance ไปด้วยกันนะครับ มันก็จะทำให้เราเกิดถึงความคิดสร้างสรรค์ creativity เพิ่มเติมในตัวผลงาน เราเองจะมีตู้ลักษณะนี้สำหรับผู้ที่ต้องการความเป็นส่วนตัวในระยะเวลาชั่วคราว สามารถเดินเข้ามาเพื่อ take เวลาส่วนตัวคิดงานหรือ create งาน พูดง่ายๆว่าสามารถเชื่อมต่อบริเวณที่เป็น open area แล้วก็โซน private ไปในตัวได้ด้วยกันเลยครับ ผมมองว่าในทุกอุตสาหกรรมสามารถนำมันไปใช้ประโยชน์ได้หมด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทางด้านสถานศึกษาเอง โดยเฉพาะห้องสมุดหรือห้องซ้อมดนตรี ในเรื่องของอีเวนต์เราสามารถทำเป็นออฟฟิศเล็กๆออฟฟิศเซลล์เล็กๆ หรือแม้กระทั่งว่าบ้านส่วนตัวส่วนบุคคล ผมมองว่าความต้องการของแต่ละคนไม่เหมือนกัน อย่างเช่นคุณพ่ออยากจะซ้อมดนตรี คุณแม่อยากจะเล่นโยคะ คุณลูกอัด YouTube ลงวิดีโอคลิปวิดีโอสั้นๆ ลง ผมมองว่าทุกคนต่างมีโลกส่วนตัว ต่างมีเวลาส่วนตัวของแต่ละคนตู้ PODKET เราอะครับสามารถตอบโจทย์ได้ทุกๆอย่าง จุดเด่นของ PODKET เลยก็คือเรื่องการจัดสรรพื้นที่อย่างมีประสิทธิภาพในระยะเวลาที่จำกัดด้วย ก็คือสามารถถอดประกอบได้ในเวลา สี่ถึงหก ชั่วโมง สามารถเคลื่อนย้ายได้ด้วยค่อนข้างสะดวก วัสดุที่ใช้ก็เป็นเทคโนโลยีณปัจจุบันติดไฟยาก เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องการ safety เรื่องไฟเนี่ยดีแน่นอน กระจกนิรภัย ความหนา double layer ช่วยกั้นเสียงด้วย ข้อดีของมันคือเมื่อมีการแตกจะถูกแตกเป็นเม็ดข้าวโพด มันจะไม่อันตรายต่อผู้ใช้ครับ วัสดุส่วนใหญ่ที่ใช้จะเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เรื่องความสะอาด วัสดุที่ใช้สามารถพ่นฆ่าเชื้อได้หมดครับ การออกแบบพื้นที่การทำงานให้มีประสิทธิภาพ ผมว่าเผลอๆพนักงานบางคนหรือคนบางคนนะครับอยู่เยอะกว่าบ้านอีก จากประสบการณ์ที่ทำ service office เองอะครับก็จะเห็นหลากหลายออฟฟิศที่เข้ามาใช้บริการ สิ่งหนึ่งที่ผมค่อนข้าง happy ทุกครั้งที่เห็นนะครับก็คือพนักงานในบริษัทต่างๆ ใช้พื้นที่ส่วนกลางอย่าง relax ในช่วงเวลาที่เขาพักหรือเขาต้องการเบรกแล้วเขา relax ได้ดี เหมือนเป็นการชาร์จแบตของเขา อะไรก็ตามแต่ทำให้การดำเนินชีวิตของพนักงานไปอย่างราบรื่น แล้วก็มีประสิทธิภาพ ผมมองว่าถ้า มันยังอยู่ในความสามารถของผู้นำองค์กรหรือผู้ที่มีอำนาจในการตัดสินใจได้อะครับ คุณจะได้เห็น result หรือ performance ของตัวพนักงานของคุณอะเยอะขึ้น สิ่งนี้ผมพยายามจะพัฒนาในตัวพื้นที่ของผมเองด้วยว่าเราควรจะเสริมตรงนี้ไหมเพื่อให้เขาอยู่แล้วรู้สึกใกล้เคียงกับความเป็นอยู่ที่บ้านเขาที่สุด แต่คงคงคงเป็นไปไม่ได้ที่จะเหมือนบ้านเขา ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าทำให้พื้นที่เป็น friendly กับเขาที่สุด แล้วทุกสิ่งทุกอย่างหลังจากนั้นมาทั้งสุขภาพเองทั้งความเป็นอยู่เอง มันจะดีขึ้นครับ ดีใจครับ แล้วก็ค่อนข้างภูมิใจด้วยที่ได้รับความไว้วางใจครับจากทาง เอส ซี Asset เพราะว่าถือว่าเป็นแบรนด์ชั้นนำคราวนี้ก็ได้ทำงานร่วมกันว่ามีการดีไซน์ยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งที่ประกอบรูปร่างเรียบร้อยแล้วเนี่ยผมว่ามันลงตัวมากเลย ต้องบอกก่อนว่า Product เราอะครับไม่ใช่แค่ว่าจะเป็นตู้เก็บเสียงเดียว ผมอยากให้มันเสริมภาพลักษณ์ของพื้นที่ทำงานให้ดูดีขึ้นด้วย สิ่งหนึ่งที่ผมจะค่อนข้าง concern หรือว่าตระหนักมากๆก็คือว่าเราจะเข้าไปดูพื้นที่ก่อนแล้วออกไอเดียหรือร่วมไอเดียกับเจ้าของพื้นที่ว่าสีนี้สิ่งนี้หรือลักษณะ sizing ประมาณนี้เหมาะสมกับพื้นที่ทำงานของคุณด้วยครับ ผมอยากให้มันเสริมภาพลักษณ์ไปด้วยกัน